สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องแป๋ม Story Channel กันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะแป๋มก็พาเพื่อนๆนั่งรถไฟมาเที่ยวในเมืองซิดนีย์ด้วยกันค่ะ บรรยากาศในวันนี้นะคะคือดีมากเลยค่ะทุกคน มีแดดนะคะแล้วก็อุ่นๆด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะกลางเมืองของซิดนีย์ค่ะ และ vlog ในวันนี้นะคะ แป๋มก็จะพาเพื่อนๆมาที่หอศิลป์ New South Wales นะคะ หรือว่า Art Gallery of New South Wales ค่ะ และที่นี่นะคะยังเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ ซึ่งหอศิลป์ที่นี่นะคะ ก็ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะทุกคน ถ้าคิดมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ภาพศิลปะแต่ละชิ้นนะคะทุกคนก็มีอายุเก่าแก่นะคะมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านทำความรู้จักนะคะทุกคน แล้วก็บอกชื่อศิลปินของงานชิ้นนั้นด้วยค่ะ สำหรับส่วนตัวแปมแล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเข้าถึงศิลปะมากเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่แปมก็สนใจในงานศิลปะอยู่นะคะ ก็เลยอยากจะมาที่นี่ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจศิลปะหรือว่าอยากจะมาเพลิดเพลินกับผลงานของศิลปินนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ ส่วนมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพของคนค่ะ แล้วก็สื่อถึงวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะคะ และสามีบอกว่าภาพนี้นะคะ เป็นภาพ popular ที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกคนที่มานะคะ เขาก็จะชอบมาหยุดที่ภาพนี้กัน มุมนี้นะคะ ทุกคนแปมชอบมากเลยค่ะ แล้วก็น่าทึ่งด้วยนะคะ แปมเดินดูหลายรอบมากเลยค่ะ แล้วก็คิดอยู่นะคะว่าเขาทำยังไงเนาะ เพราะว่าจะเป็น อ่า ลักษณะของก้อนหินนะคะ แล้วก็ใช้ลวดในการขึงขึ้นไปนะคะ แบบว่าสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นศิลปะมาจากโซนเอเชียแถบบ้านเรานะคะ แปมเห็นตอนแรกก็แอบตกใจอยู่นะคะทุกคน และนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะที่มาจากประเทศจีนค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่หอศิลป์นิวเซาท์เวลส์เนี่ยนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีค่ะ และศิลปะที่มาจากโซนเอเชียนะคะ ส่วนมากก็จะมาจากประเทศจีนนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของ The Art Gallery of New South Wales ในซิดนีย์นะคะ ทุกคนที่แปมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจในงานศิลปะเหมือนกันนะคะ อยากจะมาเพลิดเพลินนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าให้เข้าชมฟรีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แปมเสมอมานะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย